ดูใน YouTube ค่ะ รถมีปัญหาเรื่องแบตไฮบริดอะค่ะ ค่ะ มีระบบไฟโชว์อะค่ะ ก็ปกติค่ะ ก็ไปลอง test ก็วิ่ง ค่ะ ก็ได้โอเคค่ะ รอบปกติขึ้นค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วระบบไฟฟ้าไฮบริดก็เป็นอะไรที่ดีนะคะ ช่วยประหยัด แต่ว่าเราก็ต้องดูแลรักษาแล้วการบำรุงรักษาก็สำคัญเนาะ ก็ได้มาฟังข้อมูล คือได้มาติดต่อที่เนี่ยก็ได้รู้ข้อมูลค่ะ เกี่ยวกับการดูแลเพิ่มขึ้น ค่ะ